Mom, how you think about weather today?
Hot.
<laughs> Hot.
Too hot for me.
Hot ก็คือร้อน ย่าบอก too hot for me ก็คือร้อนเกินสำหรับฉัน
We've been hot this morning, haven't we?
Yeah. สวัสดีค่ะ
Swati cat.
Good. Yeah, grandma say Thai properly now. สวัสดี ค่ะ
Swati cat.
Good.
Yeah.
อากาศอยู่ที่ 25 องศา
I think they're all dry.
25 องศาซี Mom Mom 25 degree today.
25 degrees.
<laughs>
I checked on my Alexa, it was 25 to 27.
อืม
Then in the afternoon, like 9, it's going to be 17.
อือหือ
Well, it were hot this morning, wasn't it?
I think at 9 o'clock it's going to be 17 degrees still.
ร้อน ย่าบอกว่าร้อน
9 o'clock in the night, though. Can't sleep, too hot.
I can't do with it as hot as this.
Hot ย่าว่า ถ้าไปอยู่ไทยยิ่ง ร้อน
Well, we had our dinner in there, didn't we?
Yeah, I ate
Yeah.
On
all mine.
where
Sofa.
sofa is cool.
เออย่าบอกว่าทางโซฟานั้นเย็น
นี่
นั่งกินข้าวเที่ยงตรงนั้นกับ น้องเมลีเพราะเพิ่นอยู่กันสองคน
Didn't we?
น้องเมลีคะทำไมไม่ไปเล่นห้องนู้นลูก sunroom
ฮ้อนค่ะ Mr. Nipple วันนี้ฮ้อนค่ะ วันนี้ยาไม่มังนี่ฮ้อนวันนี้ยานั่ง living room
เขาเรียกห้องอะไร ห้องอะไร living room แม่ก็จำไม่ได้ ห้องรับแขก ห้องดูทีวี
ห้องดูทีวีค่ะ
ห้องนี้ย่าไม่มา เพราะว่าเมลีบอกว่า
โอ้ฮ้อ
มันอะไรคะ
น
มันอะไรนะคะ
ฮ้อนค่ะโอ้
มันร้อนค่ะ มันฮ้อน ภาษาอีสานมันฮ้อน
มันฮ้อนร้อน
ฮ้อนหลายเด้อ
ฮ้อนหลายเด้อ
แม่ละบ่ฮ้อน หมายถึงว่าแม่
แม่ฮ้อน
บ่แม่บ่ร้อนเลยดิ
นี่ฮ้อนจับนี่
แม่นอยู่ มันนี่มันแดดเนาะห้องนี้โดนแดดก็ฮ้อน แต่ว่าแม่พอดีพอดีพี่น้อง
โอ้
25 องศาใส่พอดี
โอ้ I need a fan.
เออมีอยู่ไปเอามาเปิดสิแม่ดิ
อ้าว
เรามีอยู่ที่อยู่ห้องแม่น่ะนะ
น้องเอาตายไหมคะ
อะไรนะคะ
fan น้องเอาตายไหมคะ
พัดลมเขาเรียกลูก
น้องเอาพัดลมตายไหมคะอยู่ห้องแม่ไหม
อยู่ห้องแม่หนูจำได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
I think.
ไปเอาลงมา
Okay.
A fan.
I won't have that buzzing.
A fan.
You'll find it hot in. You want to close your curtains during daytime. Keep hot.
Hotness away.
You want to close your curtains during the day when it's hot.
น้องไป ห้องได้ไหม
It'll keep your bedroom cool at night.
หนูจะไปเปิดห้องไหน
Sunroom, please.
ใช้ได้ใช่ไหมลูก
โอ้ หนาวแล้ว
<laughs> หนาวแล้วสิอย่าเอาเบอร์อันนั้นมันจะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เอาเบอร์1มันถึงไม่แรง
นี่แรงมาก น้องเอาเบอร์หนึ่งค่ะ
เออเบอร์1 พอดี
Wait it to stop.
ลองดูซิลองเบอร์1ดู พอดีไหมคะเบอร์1
พอดีแม่มา มามาพี่น้อง
มานั่งน้ำกันเลยพี่ว่า แล้วเบอร์2 ดูสิ
อยู่ไทยแลนด์ฮ้อนมากอ่ะ
เอออยู่ไทยแลนด์ฮ้อนกว่านี้อีกลูกเอ้ย
Winter Thailand not really hot.
เขาเรียกว่าฤดูหนาว ฤดูหนาวที่ไทย
Oh, he needs some fresh air.
น้องมิลลี่ใครมัดผมให้หนูวันนี้นะ
น้องเมลีมัดผมค่ะ
มัดเองเหรอคะ มัดเองวันนี้มัดเองเพราะแม่ไม่อยู่จ้ะพี่น้องกลับมาแล้วนี่ก็เลยถ่ายให้ดูว่ามันร้อนย่าบ่นว่าร้อนก็เลยถ่ายให้ดูเนาะคนทางนี้เพิ่นว่าร้อนกัน25องศาใช่แล้วว่าพอดีพอดีสำหรับทรายเนาะแต่ว่าอย่านั่งตากแดดเท่านั้นนะจ๊ะนั่งอยู่ในบ้านนี่พอดี
พอดี
อะไรนะลูก
พอดีพอดีแม่ชอบพูดพอดีพอดี
พอดี ใช่ทุกอย่างพอดีก็คือโอเคไงลูกถ้ามันพอดีเนาะ
ส้มตำแซ่บมากแม่พูด
ใครชอบส้มตำ
แม่สายค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
น้องเมลี่ไม่ชอบ
ทำไมล่ะลูกยัง
น้องชอบ sticky rice แล้ว
น้องก็ยังชอบอันนั้นอยู่ไง น้องชอบไข่พะโล้ไง
จ้า
ไข่พะโล้ก็เป็นอาหารไทยลูก หนูชอบอะไรบ้างอาหารไทย
Omelette.
มีชอบอะไรบ้างอาหารไทยมีไข่พะโล
ไข่พะโล้
้
ต้มยำ no ไม่ต้มยำกุ้ง
มันก็ยังกุ้งมันเผ็ดแล้วลูก เขาเรียกไข่เจียวตัวนั้นคือออมเล็ตนั่น
โอ้ไข่เจียวน้องชอบไข่เจียวมาก
แล้วก็ปลาอะไร
ปลาทอด
เออแล้วก็หมูทอดใช่ไหม
หมูทอดจ้ะ
แล้วก็ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
โอ้เก่ง <laughs> วันนี้ก็เป็นวิดีโอทักทายจากเมลีเฉยๆค่ะนั่งเอาตีนสินเด้อลูกเด้อเมลี หมายถึงว่านั่งเอาตีนสิน
เก็บเพื่อนน้องเมลี่
เพราะว่ากางเกงหนูนะมันขากว้างต้องนั่งดีๆ เออเป็นกุลสตรีไทยต้องรู้จัก
คนไทยชอบนั่ง
เออคนฝรั่งก็ชอบนั่งคือกันนั่นแหละหมายถึงว่าต้องนั่งเรียบร้อยใช่ไหมแม่สอนหนูนั่งเรียบร้อย
โอ้
น้องไม่ได้เย็นแล้วคนเปิดพัดลม
แดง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 จ้า
ไรพี่น้อง
It's like a rocket.
เออผู้ใดคิดฮอดน้องเมลี่วันนี้วันหยุดจ้ะ วันหยุดเราก็จะทำ
วันนี้วันจันทร์
เออลั่นเออนั่งเออ ท่องดูสิเมรีเรียนวัน
วันจันทร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วัน Saturday วันนี้ Saturday
วันอะไรล่ะคิดดู ไล่ใหม่ดูสิ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันเสาร์
เออวันเสาร์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เออ วันไหนที่เป็นวันโปรดของลูก
วัน Friday
วันอะไรเหรอ Friday ไล่ดู จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ศุกร์
วันศุกร์
น้องชอบ
น้องชอบวันศุกร์เพราะว่ามันจะได้หยุดโรงเรียนเพื่อนว่าพี่น้องเออนั่นละเนาะทักทายจากน้องเมลีเฉยๆจ้ะก็พูดคุยกันเล่นๆเนาะพี่น้องว่าย่าบ่นเรื่องร้อนใช่ก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูว่า
ปิดโรงเรียน น่ะ อือฮึ
โอ้ย25องศาเพิ่นว่าฮ้อน ฉันละว่าบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่สายชอบฮ้อน
แม่สายชอบมันไม่ร้อนลูกสำหรับแม่แม่พอดี
You're used to it.
แม่พอดีจ้ะพอดีพอดี
อือฮึ
พอดี
น้องไม่พอดีฮ้อน
น้องไม่พอดีเหรอโอเคนั่นเมลี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสวัสดีค่ะไหว้สวยๆดูสิ
ค่ะ
เออนั่นล่ะไปไป
มีสามเลย
เบอร์3บ่นะลูก
หนึ่ง
เออ เดี๋ยวสักหน่อยจะย่างบาร์บีคิวสู่กินไม่ดี
อือฮึ
เอาสวัสดีค่ะก่อนแล้วบ๊ายบายก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ทักทายจากเมลีค่ะพี่น้องคะไม่มีอะไรหรอกจ้าถ่ายให้ดูว่าเพิ่นพากันฮ้อน
ย
โอ้เอามือเลยบ่ลูกเอามือเลยก็ได้อ่ะ เมลี่ กัดเลยดิ โอ้ยผมลูกไง นั่นนะ
Mummy, I like apple and blackcurrant mixed together.
ตัวนี้แหละ Apple แบบนี้ นี่แหละจ้ะครอบครัวเล็กๆแต่ว่ามีความสุขนะคะทุกคน enjoy อาหาร น้องเมลีก็ชอบวันนี้จะเป็น หมูสเต็กจ้ะไม่ใช่เนื้อวัว คุณย่าไม่เอา
เอา
potato ปกติเพิ่นจะกินเยอะเนาะบอกไม่เอาเยอะเพราะเพิ่นรอกินของหวานจ้ะ
ตัดไม่ได้
ใส่แก้วตัวเองสิ ร้อนใช่ไหมก็เลยอยากกินน้ำแข็งเมลี่นั้น <laughs> เหมือนแม่
That's super cold.
เลย เออนั่นแหละยกกินเลยลูก มันย่ากินหมดแล้วย่ากินเก่งนะ
Oh.
ไหนของหวาน มันละลายจ้ะเพราะว่ามันร้อน อันหน้าของหวานเออหน้าเค้ก เนื้อกินหมดชิ้นเลยแต่ว่าไม่กินมันจ้ะคุณย่า ถ้าจะเอาให้ดูพี่น้องนี่ถ้าจะกินให้ดู มันฝรั่ง
I'm gonna go inside, thank you.
New potato มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเสียบอร่อย มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบจ้ะ ออกหวานนิดนึง แต่ไม่ได้หวานแบบว่าน้ำตาลนะจ๊ะนะหวานหวานเหมือนมัน บ้านเราน่ะนะจ๊ะใส่ชอบกิน
Ma.
นี่มันจะเหนียวเหนียวเหมือนมัน อะไรไม่รู้แต่ชายชอบกินต้มกินเล่นนี้ก็อร่อย เนาะมันดีเนาะ
I have a pig. Yeah.
New baby potato นี่กินดูสิ มาใส่หมดเลยโอ้ยมันจะฆ่าคอ
I have a pig.
นี่เลยจ้ะ
Very nice.
งานว่าแล้วย่าต้องว่า very <laughs> very nice ย่ากันมาจะ very nice น้องน้อง
Yeah.
ไหนแบ่งเป็นครึ่งให้แม่ดูสิแม่จะดู นี่ มันอร่อยมาก ๆ เลยแหละ น้องจะกินใช่ไหม เอากิน อิ่มอร่อยแล้วก็เก็บช่วยกัน
I'm gonna collect yours after.
Hey.
I'm gonna collect yours after.
เก่งมากลูก thank you.
You're welcome.
And drink the water.